ค่ะ ต่อนะคะ เมื่อกี้แม่นาลืมบอกไปว่าแม่นามีน้ำจิ้ม น้ำใช้น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ออกหวานๆไม่เผ็ดมาก หมูกระทะแม่นาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ <coughs> นี่ค่ะ แม่นาได้แค่ถ่ายให้ดูนะคะ คงไม่ได้นั่งกินให้ดูด้วยนะคะ แม่นาก็จะรอน้องป่านกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่งเลิกงานมาอาบน้ำเสร็จนะคะ แม่นาก็จะย่างไปเรื่อยๆก่อน ค่ะ ก็จะบอกว่าวันนี้แม่นากินอุ๊ยลื่น แม่นากินหมูกระทะนะคะ เนี่ยเตาอย่างเงี้ยมันจะลื่นค่ะ เวลาเรากัดแล้วมันจะไหล สลับสลับลื่นลงไปข้างล่าง นะคะ เพราะว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ อ่าไอ้อย่างเงี้ย ไม่ต้องทาน้ำมันเขาก็ลื่นของเขา เหมือนกับเทฟลอนนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่หมูกระทะพูดผิดโทษทีค่ะ ไก่กระทะค่ะ แม่นากินไก่กระทะ <laughs> พูดผิดนะคะอุ้ยร่วง อ่า กลิ้งลงไปเลย กลิ้งลงไปในน้ำเลยไก่กระโดดลงน้ำ แม่นากินไก่กระทะนะคะ พูดผิดค่ะ ขอโทษทีค่ะ อืม ไม่ใช่หมูค่ะ แม่นาซื้อไก่เหนียวแล้วก็มาเลาะเอา นะคะ เลาะ เพราะว่าไก่ แม่นาชอบกินไก่เหนียว ที่นี่ก็มีไก่เหนียวขายนะคะ ก็หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อน หมักทิ้งไว้ หมักใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ หมักของแม่นาก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่แค่ซอส ใส่ไข่ด้วย ว่าเขาจะได้นิ่ม นะคะ หยอดน้ำมันพืชไปหน่อย น้ำมันที่เราใช้น้ำมันพืชนะคะ เราก็อีกระเอ้ย เอ้ย เอ้ย ขอโทษ ขอโทษค่ะ <laughs> พูดจาไม่สุภาพ เอามีอะไรตลกแล้วแม่นาตกใจแม่นาจะออกคำนี้ค่ะ อืม ค่ะ นี่แหละค่ะ แม่นาก็เป็นคนแบบว่าสไตล์สไตล์นะคะ ก็เป็นชาวบ้านนะคะ ไม่ได้เป็นผู้รักมาดีอะไรนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่มีคำสุภาพ ที่มีคำไม่สุภาพออกไปความตกใจของแม่นา นะคะ ค่ะ ก็จะบอกว่าวันนี้แม่นากินเท่านี้นะคะ หมูก็ไอไก่กระทะค่ะ ค่ะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะ ทุกคน ทานอาหารด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย